พอถักขยายมาสักพักคราวนี้มันจะดูง่ายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเห็นไหมมันจะเป็นเหลี่ยมออกมาแล้วนะคะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7เป็น7เหลี่ยมเหมือนแบบนี้ขยายไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ต้องดู pattern แล้วนะคะ เพราะว่าตัว V อ่ะมันจะอยู่แบบนี้มันจะอยู่ติดตรงกันขึ้นไปเลย เราก็ถัก x มา x x x พอมาถึงตรงนี้เราก็ v ไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็น v ใช่ไหมคะ พอแถวต่อไปเราก็ x ตรงนี้ แล้วก็มา v ไว้หลักที่2นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ตามความกว้างของหมวกที่เราต้องการเลยนะคะ เสียงหายแล้วก็ลิ้นพันกัน <laughs> จัดแม่นยั่งมือหนึ่งมือหนึ่ง <laughs> จะพูดมันพูดไม่ออกเมื่อกี้ เนี่ยเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เริ่มพูดได้แล้ว ก็ลงหลักนี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเมื่อกี้เป็น v ใช่ไหมคะ เนี่ย2หลักใช่ไหมเนี่ยหลักแรกเราก็ลง x ไป ส่วนหลักที่2เราก็ลง v ไป เสร็จแล้วเราก็ลง x ถักไปอีกเรื่อยๆ ถักมาถักมา พอมาเจอตัว v ตรงนี้ตัว v x แรกเราก็ลง x ไป x ที่2เราก็ลง v ไป ก็ลง x 2ครั้งไปหลักที่2อย่างเงี้ย ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราต้องการความกว้างเท่าไหร่ล่ะ เราก็เอาเนี่ยวางลงแล้วเราก็เอาสายวัดวัดรอบดูนะคะ พอรอบเราได้รอบหัวที่ต้องการแล้วอ่ะจะเด็กจะผู้ใหญ่ลายนี้คือมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันถักได้ทุกขนาดเลย เราเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเราก็เอาสายวัดวัดรอบ พอเราได้ขนาดที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็เอา v ออกคราวนี้ไม่ต้องเพิ่มแล้ว เราก็แค่ถัก x ไปเรื่อยๆวนไปวนไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆตรงลงมาเป็นตัวหมวกเองค่ะ